จ๊ะ นงผณีโพสต์ผู้ชายมีเมียหลายคนได้ ผู้หญิงก็มีได้ เจอแฟนหลังไมค์มาถาม กระแสองค์ดำโสฬสกับภรรยาเป็นกองทัพ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโซเชียล หนึ่งในคนที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือ ลูกทุ่งสายแซ่บ จ๊ะ นงผณีมหาดไทย ที่ออกมาโพสต์ข้อความว่า ผู้ชายมีเมีย8คนได้ ทำไมผู้หญิงเราจะมีไม่ได้ แต่งานนี้เกิดภาวะเงิบ เมื่อหวานใจตัวจริงถึงขั้นทักไปหาทันทีว่า แม่พิมพ์อะไรในเฟซอ่ะ งานนี้เล่นเอาสาวจ๊ะต้องรีบเคลียร์ด่วนๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com